เพื่อให้ผู้บริหารกรุงเทพมหานครได้ตื่นตัวในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่เกิดขึ้น เสียดายครับท่านประธานรองผู้ว่าที่กำกับดูแลเรื่องนี้ไม่ได้สนใจเลยฟังนะเซ็นนู่นเซ็นนี่อะไรก็ไม่ทราบ ถ้าท่านจะเห็นดูได้นะไม่สนใจเลยนะเนี่ย หน้าที่รับผิดชอบโดยตรงในเรื่องนี้สำนักการโยธาก็ไม่รู้มาหรือเปล่า จริงๆงานนี้สองญัตตินี้ท่านประธานนะต้องออกว8เรียกสำนักงานเขตเชิญสำนักงานเขตมาทุกสำนักมา เพื่อจะได้รู้ว่าตรงไหนมีจุดบกพร่องบ้างในการอภิปราย ของสมาชิกสภากรุงเทพที่รออภิปรายกันอยู่ แต่ทำเหมือนไม่ทุกข์ไม่ร้อนท่านประธานเห็นไหมครับ ในการแก้ไขปัญหาสภานี้เป็นสภาของพี่น้องประชาชน สภาเพื่อเป็นกระจกสะท้อนให้ผู้บริหารกรุงเทพมหานครได้รับรู้ข้อมูลปัญหาต่างๆที่เราได้รับทราบจากประชาชนนะครับในตอกซอกซอยและนำปัญหามาพูดถึง ท่านประธานครับผมไม่อยากจะให้เห็นสภาพที่ คนไปทำงาน ลูกไปฉายมาส่อง มารับลูกครับ เพราะมันมืด ไม่มีไฟ เราทำเรื่องไปสภาผมเชื่อว่าสมาชิกสภากรุงเทพหลายคนที่ทำเรื่องเข้าไปเนี่ย แต่ไม่ได้รับตอบสนองกลับมา บางที่เป็นพื้นที่ ที่ใช้สอยเอกชนใช้สอยมาเกิน10 ปีมาอะไรเนี่ยมันสามารถจะใช้ข้อบัญญัติที่ทางเดินหรือทางเท้าที่ใช้สอยร่วมกันเกิน10 ปีมีผู้เดือดร้อนเกิน5 รายตรงนี้ก็สามารถประกาศออกมาได้แต่ก็ ทั้ง Facebook ท่านจะเห็นได้เลยผมเห็นหลายคน ไฟมืดจังเลยไม่เห็นแก้ไขมานานแล้ว ไม่รู้แจ้งปลัดแล้วไม่ได้เรื่องหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบ แต่เขาไม่ได้บอกมา นี่คือสิ่งที่มันเป็นปัญหาและเป็นปัญหามานานไม่ได้รับการแก้ไข นะครับ พี่น้องประชาชนเนี่ยเขาบอกไม่รู้จะพึ่งใคร ลองพึ่งสภาอีกทีนึงเป็นไง เขาบอกว่าต้องให้มันตายหมดบ้านก่อนหรือเปล่า ลูกฉันนะ ขึ้นสะพานลอย ก็ถูกดักจี้ดักปล้น แย่งมือถือจนเสียชีวิต แจ้งความ CCTV โอ้โหอายเขาจริงๆท่านประธาน มีกล้องใช้ไม่ได้ ส่งไม่เห็น กล้องดัมมี่ไม่มีแต่นี่มันยิ่งกว่าดัมมี่อีก4หัวจะใช้ไม่ได้ท่านประธาน สิ่งที่มันเกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ผมเชื่อว่าผู้บริหารกรุงเทพมหานครต้องรู้ แต่เวลาไม่มี ไม่ได้รับการแก้ไข สำนักงานเขตทุกสำนักงานเขตจะต้องได้รับการสำรวจ มีปัญหา นะครับเรื่องไฟแสงสว่าง ไปสำรวจตรวจตาดูตรงไหนมีอย่างไรผมว่าต้องจำเป็นต้องของงบประมาณในการเข้ามาประสานไฟฟ้า ต้องทำครับ ไม่ทำไม่ได้ในพื้นที่กรุงเทพมหานครมันมืดมันเปลี่ยวยิ่งโดยเฉพาะพื้นที่รอบนอกของท่านประธานก็อยู่ในขั้นพื้นที่กึ่งรอบนอกเหมือนกัน มืดหลายที่ แล้วเวลาเราขอไปหลายครั้งแล้วเดินพื้นที่ไปเนี่ยไฟไม่มาท่านประธานเขาชมท่านประธานหรือว่าท่านประธานล่ะ เขาต้องว่าท่านประธาน นี่คือสิ่งที่เป็นปัจจุบันนะผมอยากจะให้เวลาพาท่านปลัดรองปลัดเดินพาผอ.เขตพาผู้ว่าไปเถอะผมอยากให้ผู้ว่าโดนชาวบ้านว่าอย่างนี้เขาจะได้ตื่นตัว ชอบจัดไปที่เวลาไปท่านประธานจัดผู้ว่าจัดรองผู้ว่าไปเนี่ยนะ จัดรองไปที่ที่มันทุกอย่างมันดีหมดไงฮะ คนก็เลยชื่นชมผู้ว่ารองผู้ว่าเห็นโอ้ดีดีเขตนี้ดี พาไปหลับไปเขตนี้ดีไอ้เขตไอ้พื้นที่ไม่ดีพาไม่พาไป มันต้องสุ่มไปให้เวลาไปอย่าให้เขตกำหนดเราไปเอง ไปดูพื้นที่ที่จริงผมว่าการผู้บริหารกรุงเทพมหานคร ถึงจะได้รับข้อมูลที่แท้จริง แล้วหลายเขตเนี่ยยังไม่กล้าทำไม่กล้าติดประกาศ เพราะกลัวโดนร้องเรียน ตามตอกซอกซอยหลายแห่งบางเขตยังเป็นอย่างนี้อยู่ท่านประธานบางเขตก็กล้าทำทั้งที่เรามีข้อบัญญัติ นะครับที่ประชาชนใช้สอยร่วมกันเกิน10 ปีซึ่งสภาออกรองรับให้ข้าราชการนั้นเขาสามารถดำเนินการได้ นี่คือสิ่งที่มันเป็นปัจจุบันในการที่ผมอึดอัดนะครับหลายที่หลายแห่ง ในสวน เป็นทางคสลเนี่ยนะครับเป็นทางสาธารณะ ก็ยังไม่ไปทำกันเลย ผมเชื่อว่าคนที่ออกจาก พ้นโทษมาเนี่ย ไม่มีอะไรจะทำ